ผู้โดยสารยืนชิดขอบชานชาลาโปรดห่างจากเส้นประสีขาวด้วยค่ะ ที่นี้สถานีชุมทางทุ่งสงที่นี้สถานีชุมทางทุ่งสงผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมทางทุ่งสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่สามแปดและด่วนพิเศษที่สี่หกรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีสุไหงโกลกต้นทางสถานีปาดังเบซา ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เที่ยวกำหนดเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสองนาที